สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเฟิงฉุยไทยแลนด์นะครับ ผมอาจารย์เซินเป็นอาจารย์สอนวิชาพยากรณ์มากว่า 11 ปี และก็เป็นซินแสที่ปรึกษาฮวงจุ้ยนะครับ ให้กับบริษัทชั้นนำมากว่า100 บริษัท จุดแข็งของผมคือผมจะเน้นปรับฮวงจุ้ยด้วยหลักพลังงาน โดยผมจะใช้หลักจงฮะนะครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างหลักซาฮะและก็สำงวนนะครับ ซึ่งจะใช้ทั้งสองหลักนี้นะครับเป็นตัวร่วมกันจัดการฮวงจุ้ยให้ถูกต้องและช่วยเสริมให้คนในบ้านเจริญรุ่งเรือง โดยเราจะเน้นไปที่ความเป็นอยู่ของบ้าน ต้องสอดคล้องกับพลังงานของคน และสอดคล้องกับพลังงานของฟ้า ก็คือการจัดการให้ฤกษ์ยามนั้นเข้ากับดวงคน และเข้ากับพลังงานของบ้านเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเอง แนวคิดของผมจะเป็นแนวคิดของการจัดการพลังงาน จะต้องถูกต้องกับหลักการใช้งานด้วย ไม่ว่าจะเป็นบริษัท เป็นบ้าน เป็นออฟฟิศ เป็นโรงงาน เป็นโกดัง หรือเป็นสิ่งต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องชัยภูมิมาก่อน นั่นคือคุณต้องใช้งานสะดวก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องวางในที่ที่เหมาะสมแก่การใช้งาน และเราค่อยเสริมพลังงานที่ดีเข้าไป สิ่งเหล่านี้2อย่างเมื่อประสานกันเป็นหนึ่งก็จะช่วยให้พลังงานในบ้านของคุณดีได้ โดยผมจะเน้นความทันสมัยอัปเดต หรือถ้าคุณต้องการแบบโบราณแบบจีนแบบดั้งเดิมก็สามารถจัดการให้ได้ด้วย และไม่จำเป็นต้องทุบ ทุกอย่างสามารถมีวิธีปรับแก้บรรเทาได้ตามความเหมาะสม หากใครสนใจที่จะปรับฮวงจุ้ยสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ให้ไว้หรือทักมาทางไลน์ถ้าผมรับเคสแล้วเคสไหนที่ผมรับนะครับ ผมการันตีผล ผมจะดูแลให้จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ทุกเคสที่อยู่ในมือผม 100% จะต้องได้ผลลัพธ์แน่นอนฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องของความเชื่อนะครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามฮวงจุ้ยก็จะส่งผลกับคุณ ดังนั้นให้ฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นตัวจัดการสร้างพลังงานดีๆให้กับครอบครัวให้กับชีวิต ให้กับบ้าน ให้กับองค์กรของคุณ เพื่อเสริมให้คุณได้รับพลังงาน และก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ